สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยนะครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by Winwin Pool นะครับ วันนี้มาทำความเข้าใจนะครับทำความรู้จักกับเครื่องเกลือ Emaux ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องเกลือ Emaux เป็นรุ่นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ เนื่องจากว่าราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าเราเองเราต้องเข้าใจนะครับ ข้อดีข้อด้อยของเครื่องรุ่นนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้งานนะครับ เครื่องรุ่นนี้ได้อย่างยาวนานมากขึ้นนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ Winter Switch Mode นะเดี๋ยวลองซูมเข้ามาดูนะครับ Winter Switch Mode ของเครื่องเกลือ Emaux นะมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะ ปกติเวลาที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเรา ไม่กดให้ Winter Switch on นะครับ ก็คือ off อยู่นะครับ ตัวเลขไฟแดงๆติดอยู่ นี่คือ off ก็คือไม่ใช้งาน Winter Switch กรณีที่เรา off อยู่ เครื่องจะสามารถทำงานได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าปรับ หนึ่งร้อย ก็ผลิตร้อยเลย นะครับ ผลิตร้อยเลยนะครับ ก็ได้ค่าคลอรีน เต็มที่ แต่ว่าเครื่องมันจะทำงาน maximum นะครับ มันจะมีความร้อนสูงนะครับ ปัญหาที่เราพบนะครับ จากการใช้งานมา นานพอสมควรก็คือ ตัวเลขที่เป็นปัญหา แปดแปดแปด นะครับ หรือฟิวส์ขาดหรืออะไรก็แล้วแต่ ในหลายส่วนนะครับทำให้เครื่องมีปัญหา เพราะนั้น ตัวที่เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งเราออกแบบไว้แต่แรกแล้วแหละ แต่ว่าบ้านเราก็ไม่ค่อยใช้กันนะครับ ก็คือตัว Winter Switch Mode นะครับ พอเรากด on ปั๊บนะครับ ไฟเขียวตัวนี้ติดนะ ไฟเขียวติด Winter Switch ทำงานนะ มันจะตัดระบบให้เครื่องนะครับทำงานนะครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็หมายความว่า อ่า โอเค ตั้งไว้ร้อยก็จริง แต่ว่าทำงานสัก แปดสิบ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เครื่องตัวนี้มันร้อนจนเกินไปนะครับ อายุการใช้งานของตัวอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะได้ยาวนานมากมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ใช้ Winter Switch Mode นะครับ โอเค กดปุ่มตัวนี้นะครับ ให้ on เท่านั้นเองนะครับ เครื่องของเรานะครับ ก็จะยืดอายุการใช้งานออกไปนะครับ เราควรที่จะนะครับใช้นะครับ ผมปรีชาแนะนำว่าควรที่จะใช้นะครับ ทางเจ้าของบ้านก็ดี หรือผู้รับเหมาก็ดีนะครับ สนใจนิดนึงนะครับ เราจะได้ยืดอายุการใช้งานของเขาออกไปนะครับ เขามีข้อดีคืออ่าเครื่องมาตรฐานราคาที่ไม่แพงนะครับ Emaux แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจโหมดนี้ ไม่ใช้งานโหมดนี้ ก็จะเป็นผลเสียนะครับ เราต้องหันมาใช้กันนะครับ ในปีนี้ สองพัน นะครับ สิบหก เราต้องหันมาใช้ Winter Switch นะครับ ของ Emaux Salt chlorinator นะครับ สำหรับผมปีชานะครับ ตอนนี้นะครับ มีเท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมปีชาในตอนถัดไปนะครับ ในเทคนิคต่างๆนะครับ ที่เราทุกคนผู้ใช้งานควรจะเข้าใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก ถึง เจ็ด นะครับ ถ้าเกี่ยวกับงานขายก็ หนึ่งศูนย์สาม ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ถ้า จะเกี่ยวกับงานทางด้านเทคนิคนะครับ ก็ปรึกษาผมโดยตรงก็ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ